ครับสวัสดียามเย็นของวันที่ 18 สิงหานะครับ ก็ พบกับเราชาวนา_บ้านนอกนะครับ วันนี้ ก็ภารกิจในการหยอดเมล็ดพันธุ์ข้าวก็ยัง เหลืออีกอยู่ 2 สายพันธุ์นะครับ ที่ยัง ทำไม่เสร็จ นะครับ เป็นข้าวพันธุ์พื้นเมือง ข้าวตัวนี้เนี่ยจะเป็น สายพันธุ์ที่ เรียกว่า โดยเฉพาะสำหรับคุณผู้ชาย ที่ครอบครัวที่บ้านมี ภรรยาที่ค่อนข้างจะ นั้นจะหน่อยนะครับ ก็ใช้พันธุ์ข้าวนี้ได้นะครับ อันนี้คือเป็นข้าวเหนียวดำนะครับ พันธุ์ข้าวลืมผัว นะครับ ก็เอาให้คุณภรรยากินเยอะๆ จะได้ลืม นะครับ <laughs> อันนี้พูดเรื่องเล่นนะครับ อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวดำนะครับ พันธุ์ลืมผัวนะครับ ซึ่งเป็นข้าวดอ ถ้าเป็นภาษาอีสานเรียกว่าข้าวดอ ข้าวดอคือข้าวอายุสั้นนะครับ จะสั้นกว่าข้าวหอมมะลิ 105 นะครับ อันนี้ เราอาจจะ ทำ หยอดกล้าในช่วง เดือนนี้ก็ได้นะครับ ที่จริงเราก็เหลืออยู่2สายพันธุ์ที่ยังไม่ได้หยอดก็คือข้าวเหนียวดำลืมผัวกับอีกตัวหนึ่งก็คือข้าว เหนียวพระอินทร์นะครับ ข้าวเหนียวพระอินทร์จะเป็นข้าวเหนียว นะครับ เม็ดใหญ่นะครับ อันนี้จะหยอดไว้อยู่ที่ 50 ถาดนะครับ จะเอาไว้ปักดำ ทั้งโยนทั้งปักดำนะครับ ประมาณ1ไร่นะครับ ปีนี้ นะครับ ก็เป็นสายพันธุ์สุดท้ายแล้ว สำหรับฤดูกาลนี้นะครับ ก็น่าจะจบ นะครับในการ เพาะกล้าสำหรับปีนี้นะครับ ข้าวเหนียวดำตัวนี้นะครับ ลักษณะพิเศษของตัวของเขานะครับ เม็ดจะดำ นะครับ แล้วก็จะมีความหอมนุ่มนะครับ มันจะเป็นข้าวเหนียวดำลืมผัวต้นเขียวนะครับ ออกต้นสีเขียว ตรง โคนต้นจะออกสีดำสีม่วงนะครับ แต่ใบเขียวนะครับ ใบเขียว ตัวนี้ <coughs> ก็สุดท้ายแล้ว นะครับสำหรับฤดูกาลทำนา ปี 64 นะครับ ช่วงฤดูนาปี ข้าวเหนียวดำตัวนี้จะมี นะครับคุณประโยชน์ก็คือ ต้านโรคมะเร็งนะครับ ข้าวลืมผัวนะครับ ไม่ใช่ว่า ให้คุณภรรยากินเยอะๆจะได้ลืมผัว สำหรับ คุณพ่อบ้านบ้านไหนที่สนใจข้าวพันธุ์นี้ก็ ติดต่อมาได้ครับ เอาไปลองดูว่ากินแล้วจะลืมไหม ปาดให้เรียบให้เสมอ ปากหลุมนะครับอย่าให้ดินล้น ถ้าดินล้นปากหลุมเวลา ต้นข้าว พอเกิดรากแล้วมันรากมันจะเชื่อมระหว่างหลุมต่อหลุม เราต้อง ปาดหน้าดินให้มัน เรียบเลย